สวัสดีครับพวกผมนะโต้โปทอยนะครับ
อยากไปดูนะ
คลิปนี้มาส่งมอบงานนะครับสำหรับตัวแมคโครรุ่น 1594 นะครับ แกะกล่องดู ให้กับคุณสุภกิจนะครับที่พระสมุทรเจดีย์นะครับ สมุทรปราการนะครับสำหรับตัวนี้ครับก็จะเป็นตัว 1594 แท็กเหล็กช่วงล่างเหล็กสีขาว เป็นตัว V1 นะครับยังไม่ได้อัพแขนนะครับนี่คือแกะกล่อง
ไปดูข้าง
กล่องของเขาจะมาเป็นกล่องโฟม
หลัง ไปดูข้างหลังกัน
ด้านหลังนะครับก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ตึกตึกตึก
อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ย หัวคีบ มีหัวคีบให้ ปากคีบหัวเจาะ นะครับ แบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็รีโมทคอนโทรล เดี๋ยวเราต้องเอารีโมทคอนโทรลมา test นะครับสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ กล่องของเขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้
ตั้งมาตัวด้วย
นะครับส่งคุณสุภกิจนะครับช่วงล่างเป็นเหล็ก ช่างนาวาใส่
ได้แล้ว
แบตเตอรี่ครับใส่แบตเตอรี่ ต้องใส่ รีโมทนะครับต้องใส่ถ่านนะครับ3ก้อนนะครับ ใส่แบตเตอรี่เลยครับ
โอ้ย มันเก่ง
นะเปิดสวิตช์ที่ตัวรถนะครับด้านใต้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเล่นดู ยกขึ้นสูง ตัวนี้มันสามารถต่อด้วยกันได้ไม่ใช่ครับ เปิดที่ฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวนะออกลักษณะอย่างนี้แล้วก็พับเข้า นี่แบบนี้เลย เอาบุ้งกีนะบุ้งกีทำงานไหมครับ บุ้งกี ตัวนี้ยังตัวไม่ได้พับแขนสุดนะครับ ลองเดินหน่อยครับลองเดินหน่อยครับเทสของก่อนครับ ว่าใช้งานได้ปกติเดินหน้าถอยเดินหน้าถอยหลัง หมุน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  เอาหมุนหน่อยหมุนรอบตัวหน่อย หมุนรอบตัวหน่อย ตัวนี้น้ำหนักของเขาอยู่ประมาณ4กิโลกว่าๆนะครับสำหรับตัว1594ตัวนี้นะครับ ตัวมัน1594จะมีอยู่2สีนะครับสีขาวกับสีเหลือง
ได้ละ เงินเหลืองได้ดังตัวได้ดังต่อต่อได้
ได้เลย ใช่ช่วงล่างนี้เป็นเหล็กเอาลองเดินดู เดี๋ยวข้างเดียวพอข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่ใช่ข้างนี้ข้างนี้ แท็กนี่เป็นเหล็กนะครับ ตัวเดินตัวนี้นะครับกับข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ชุดล่างเนี่ย ตัวเดียวกับ1580นะครับสามารถที่จะใส่ด้วยกันได้นะครับเนี่ย ที่ผมชี้นะครับนี่คือตัวเดียวกับ1580นะครับส่วนวงจรนะครับเป็นเรื่องของ1594นะครับสามารถใช้กับ1593ได้นะครับเซอร์โวเดียวกับ1593 นี่ตัวนี้ โอเค มันคีบมือได้เลยนะ มันไว้คีบบอลนะครับ ไว้คีบบอลเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราส่งมอบงานให้นะครับสำหรับตัว 1594 นะครับ สวัสดีครับ